สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ EstLenRai ทำอะไรดี วันนี้อยู่กับเกม Free Fire เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาโชว์ความโชคดีนะครับ โชคดียังไง คือมันจะมีกล่อง random ตรงนี้นะครับ กล่องสุ่มครับ นี่ ดูราคาซะก่อน มีอะไรบ้าง เดี๋ยวมี x สองเก้าเก้า นะครับ ก็คือ สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ แล้วก็ปืนลูกซองตัวนี้นะครับ ปืนลูกซองตัวนี้เอ้ยคงไม่ต้องบอกแล้วว่าคุณสมบัติเป็นไง แล้วก็ตัวนี้ กล่องสุ่มนะครับ กล่องสุ่มก็จะมีห้าทั้งหมดอย่างละห้ากล่องนะครับ ก็มีสกาด้วย แล้วก็มีฟาร์มาสตัวนี้สุดๆอ่ะ สีฟ้านี้ครับ โอเค ราคาจากเท่าไหร่ จากห้าร้อยบาทนะครับ เหลือเพียงแค่สิบบาทเท่านั้นครับ เป็นกล่องสุ่มที่สุดยอดมากสำหรับผมนะสำหรับ ไอ ดี ผมพอดีว่า เอ้ย นานๆที่จะมาเนี่ยลดราคา เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะ เหลือสิบบาท คิดดูเอานะครับ แล้วตอนผมเติมตอนนี้แล้วผมจะได้พ่วงอะไรอีก ผมจะได้ได้ได้พ่วงกิจกรรมอีกครับ นี่เติมเติมเงินรับเลยโจเซฟครับ เมื่อถูกโจมตีไอ้นี่คือ skill โจเซฟเรารู้กันอยู่แล้วก็คือจะวิ่งเร็วขึ้นนั่นเองครับ เมื่อเราเติมเงินเราก็จะได้รับอีก แต่ถ้าได้รับอีกแล้วมันก็น่าจะเป็นอะไรวะ น่าจะเป็นบันทึกของโจเซฟนะครับ โอเค แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะได้รับก็คือ อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะได้รับก็อีกก็คือนี่ครับ บัตรสร้างห้องฟรีครับ เพียงแค่เติมครบ เก้าสิบเก้า เพชรรับไปเลยครับ บัตรสร้างห้องฟรีหนึ่งใบ อ้าว แล้วนี่ไงก็จะเติมให้มันได้ สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชร อย่างที่สามก็คือเป็นเรื่องของตอนนี้ผมไปกดรับคูปองที่ AirPay มาครับ ก็คือเติมเท่าไหร่ เติมครั้งที่หนึ่งนะครับ คืนสองบาท เพราะฉะนั้นผมเติมครั้งที่หนึ่งไปสิบบาท ผมจะต้องจ่ายแค่แปดบาท เท่านั้นครับ สรุปแล้วป่ะไปเติมกัน แตะเติม ตอบไม่ตามสเต็ปครับ successful อ้าว เรียบร้อยฮะ ไหนอะโจเซฟผมอะรับโจเซฟ แล้วเอ่อรับ เก้าสิบเก้า เพชร เดี๋ยวต้องออกเข้าใหม่นะครับ อ่า เดี๋ยวเราออกเข้าใหม่กัน โอเค ตอนนี้ผมออกเข้าใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ทำไม อ๋อ นี่ไงมาแล้วครับ แพ็กเกจมาแล้ว อยู่นี่เองครับ อยู่ที่ห้องแต่งตัวนะครับ มาที่แต่งตัวนะครับ แล้วมาที่แพ็กเกจครับ เนี่ยครับจะเป็นกล่องฮะ กล่องก็จะมี สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ มันเป็นกล่องไม่แน่ใจว่ามันจะพ่วงกิจกรรมได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้นะครับ กล่องเปิดเลยแล้วกัน แล้วมันจะมีกล่องย่อยอีกทีหนึ่งครับ อ่ะ เปิดปัง เฮ้ย มันเป็นกลุ่มสองเหรอ อ๋อ ได้ทั้งหมด ได้ทั้งหมดครับ เนี่ย ได้ทั้งหมด เปิดพิง โอเค อ่า เสร็จแล้วก็จะมีกล่องย่อยออกมานะครับ เพชรก็เรียบร้อยครับ ตอนนี้เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ เพชรแล้วนั่นเองครับ แล้วยังไงต่อโจเซฟว่าไง โจเซฟ โจเซฟไม่ได้ครับ แล้วก็โจเซฟไม่ได้ครับ มันคนละเพชรกันนะครับ ตรงนี้เป็น Promotion อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าซื้อกล่องไปไปเปิดได้เพชรนะ มันไม่ใช่ซื้อเพชรโดยตรงนั่นเอง แล้วก็ top up ฟรีก็ไม่เข้าเงื่อนไขนะครับ ก็คือมันไม่ได้เติมเพชรโดยตรงครับ มันเติม มันเติมเงินซื้อกล่องครับ แล้วมันในกล่องมันมีเพชร <laughs> โอเค เดี๋ยวลองออกเข้าใหม่ดูนะครับ อ่าครับ ผมออกเข้าใหม่มาเรียบร้อยแล้วครับ แล้วทีนี้เราก็จะไปดูตรงกิจกรรมเติม top up นะครับ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ครับ โจเซฟก็ไม่ได้ครับ เติมเงินก็คือเติมตรงนี้นะครับ เติมตรงนี้นะครับ เติมเงินเติมตรงนี้นะครับ เติมเงินก็คือตรงนี้ครับ ส่วนผมไปดู AirPay นะครับ ผมจ่ายไปเท่าไหร่แล้วมันต้อง อ๋อ เป็นใบที่สองให้อยู่นะครับ ใบแรกถูกใช้ไปแล้ว อ่า คืน คืนมาให้ครับ ใบแรกถูกใช้ไปแล้ว ได้โบนัสสองเปอร์เซ็นต์ สองบาท โอเค คูปอง คูปองสำเร็จครับ คูปองสำเร็จ แต่ว่าเรื่องเงื่อนไข เงื่อนไขของกิจกรรมคือมันต้องเติมเพชรจริงๆอ่ะ คือเติมเพชรก็คือตรงนี้ เมื่อกี้เราเติม เติมซื้อกล่องไง เราไม่ได้เติมซื้อเพชร นี่ไง คือเติม เติมเงินนี่คือเติมเพชรตรงนี้นั่นเองครับ โอเคฮะ ก็ <laughs> หน้าแตก ไม่เป็นไร อายอาย ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับ เดี๋ยวกิจกรรมหน้ารับรองมีสนุกกว่านี้แน่นอนครับ ยังไงก็ขอขอบคุณที่ทุกคนให้กำลังใจโดยการกดติดตามและเปิดกระดิ่งไว้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ